ใครขี้งอนหัวกันเนี่ย
เขาเขาเขางอนเขาขี้งอน ผมไม่ได้งอนพี่เดี๋ยวแบบว่าเวลาทะเลาะกันบางทีอะไรเงี้ยแบบไม่อยากคุยอ่ะแบบเห็นแล้วไม่อยากคุยผมก็จะไม่มองหน้าอะไรเงี้ย
มองกล้องหน่อยมองกล้องหน่อย อย่างเงี้ย เมื่อก่อนเวลาทะเลาะกันก็จะทำเป็นแบบปล่อยแล้วก็ลืมลืมมันไป
มีไหมที่แบบทะเลาะแล้วก็ทำงานทั้งทั้งที่ทะเลาะกันอย่างนั้น
โอ้โหประจำประจำเลยเหมือนแบบแซวกันไปแซวกันมาเล่นกันไปเล่นกันมาแล้วแบบโกรธจริงส่วนใหญ่ถ้าทะเลาะกันเป็นแบบอะไรประมาณนี้มากกว่า
ไปเลยเส้น แต่เธอเป็นคนโกรธนะ
ฉันโกรธเพราะอะไร
เพราะเธอเป็นคนโกรธไง
ก็เพราะเธอแซวแรงไงฉันก็เลยโกรธ
เคยโกรธกันแบบจริงจังมากเลยไหม
เคยครับ
ใครง้อใครบ้าง
ผมมาหลากหลายอะ ต่างคนต่างง้อแบบเขาง้อผมง้อหรือว่าบางทีข้ามไปเลยก็มีไม่ได้ต้องง้อแต่ว่ามาคุยกันตรงๆกับกับกับเรื่องนั้นผมเป็นแบบถ้าผมจบคือแบบผมจบเลยแต่ถ้าผมไม่จบคือผมไม่จบ